ก็ขอสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆแฟนๆคนที่มาติดตามช่องนครินทร์วิ่งว่าวและก็ YP ผู้ชายวิ่งว่าวนะครับ หลังจากที่เขาเฮ็ดคลิป เฮ็ดว่าวอยู่ร้านแล้วเนาะวันนี้จะมาเฮ็ดคลิป ติดว่าวติดพยางติดกระดาษ ให้เบิ่งนะครับเนาะว่า มีวิธีการแบบไหนคร่าวๆเนาะ เพราะผมในส่วนมากจะเป็นผมจะใส่วัสดุที่เป็นผ้ายางสีนะครับ ผ้ายางสี มันก็เหตุผลก็คือว่ามัน ราคามันถูกนะครับแต่ละเม็ดละ20 บาท มันก็มีหลากหลายสีอยู่ 6-7 สี ให้ได้เลือกใส่มันจะ มีความเหนียวความทนกว่าเขาใส่กระดาษแก้ว กระดาษแก้วก็จะมีหลายสีกว่า แล้วก็ เฮ็ดง่ายกว่านี่ครับใส่กาวแล้วเฮ็ดติดออกง่ายกว่าแล้วก็เฮ็ดลายอย่างได้หลายกว่าแต่ว่า ข้อเสียของกระดาษแก้วมันคือมันขาดมันแตกง่ายนะครับบ่มีความคงทนถึงน้ำไม่ได้ถึงหมอกไม่ได้ ครับ เกิดลมแห้งบางทีมันก็มีโอกาสแตกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผ้ายางสีมูนี่ถ้าเกิดเขาแก้ว่าเขาเอียงว่าเขาหมุนนี่เขาสามารถ แกะออกแล้วก็ติดไปได้หลายรอบได้ครับ เป็นข้อดียุ่งนี่ แต่ว่าFC อาจจะถามว่าคือบ่ใส่ผ้าร่มที่ว่าส่วนมากเซียนพวกสร้างเขาเฮ็ดกัน ผ้าร่มมีราคาแพงนะครับ แล้วก็มันก็ใส่พวก ใส่กาวยางติด เวลาเขาจะแก้มันค่อนข้างที่จะแก้ยากนะครับแล้วก็ บางที เขาเฮ็ดว่าวน้อยมันนี่เขามาแล่นอยู่ลมทะเลนะครับผมอยู่ระยองนะ บ้านอยู่โคราชแต่ว่ามีงานอยู่ระยองมานี่ ถ้าเกิดว่าตัวน้อยเขาติดผ้าร่มถ้าลมเบามันอาจจะมันติดลมนะครับ ผ้าร่มมันจะมีความหนักกว่าผ้ายางสีอยู่นิดหน่อยนะครับบางทีถ้าเกิดว่าเขาปีกแข็ง หรือว่าตัวน้อยปีกแข็งสิมันติดลมแห้งลมคอยมันอาจจะไม่ติดลมนะ แต่ว่าอันนี้มันมีความเบาครับผม ติดกับว่าวหน่อยเล่นลมทะเลบางทีมันก็ไม่เป็นลมกันโชก ลมทะเลมันก็มีตลอดอยู่แล้วครับมันก็สามารถติดลมได้ครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับตัวนี้ก็ จะใส่ ผ้ายางสีเขียว แล้วก็จะ คาดด้วยสีน้ำเงินสีแดงเนี่ยครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน พอดีว่า ลูกค้าหรือว่าทีมงานที่เพิ่นสั่งไว้เพิ่นจะเอาไปแลนอยู่บ้าน ช่วงปีใหม่นะครับไปแลนกับลูกกับหลานเพิ่น สั่งไว้2ตัวเพิ่นบอกว่าเอาสีเขียวสีน้ำเงินก็เลยว่าเดี๋ยวเฮ็ดสีคาดให้ แต่จักน้อยนิดน้อยเพราะเป็นสีสัน แต่ว่าตัวนี้ก็ ยังไม่รับปากเด้อว่า มันจะเป็นอากาศแบบไหนเพราะว่าปีกค่อนข้างอ่อน เขาบอกว่าต้องการที่ปีกประมาณปานกลางอ่ะเพราะเล่นลมหนาวได้สินะครับเดี๋ยวต้องไปเทสก่อน ถ้าเกิดปีกออนไลน์ก็ บ่ส่งให้เพื่อนจะเอาไว้เล่นเอง แล้วจะตัวไม่ให้เพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดลองลมเบาลมแห้งแล้วถ้าเกิดมันโอเคก็จะส่งตัวนี้ให้เพื่อนครับ ต่อไป การแปะ กระดาษอีกแผ่นหนึ่งผ่านยางอีกแผ่นหนึ่งนะครับหรือว่าเจดลาย ต้องให้แผ่นข้างนอกเลยครับ อยู่ข้างบนของแผ่นหลักเลยครับอยู่ข้างบนนี่อันนี้อยู่ข้างบนเลยครับ เพราะยังไงครับเพราะว่า อันนี้เป็นข้างหลังว่าวถ้าเกิดหน้าว่าวลมปะทะว่าวมาปุ๊บมันจะปะทะ พื้นที่ตรงกลางนี้ก็แล้วกันไปทางปีกสินะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาแผ่นที่เขาต่อเนี่ยมาอยู่ข้างบนนี้เพื่อที่จะลบไม่ให้ลมมัน ปะทะเขาซอก ระวังต่อนะครับ ถามว่าพยางสีนี่ใส่ทิปใส่แปะพอครับพอครับผมเหนียวแล้วก็มันมีทางออกนะครับมันมีทางหลุดนะครับแปะหน้าแปะหลัง ไปเลยครับ ตอนนี้ ขั้นตอนการ แปะ ติดกับโค้งไม้ไผ่โค้งนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออยู่ตรงเชือกนะครับ เชือกตรงขากับ เชือก ตรงหัว ก็จะใส่เทปใส่ให้เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็90%ละใกล้เสร็จละ ติดตามกันต่อครับผม ครับผม ครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มีตัด แถบแดง รอสวยงามครับ ลงรายละเอียดแล้ว ครับ ส่วนที่เป็น หัวนี่ก็ใส่เทปเดอร์แล้วก็ โค้งใหม่นี่ก็ใส่ เย็บเอานะครับใส่ได้ เย็บ ตัวโค้งล่างนี่พ่นสเปรย์สีขาวนะครับกันมอดเพื่อความคงทนเนาะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะ ทำเขาซุ้มแล้วก็จะลองทีละเบิ้งนะครับ ว่ามันจะขึ้นดีบ่ สำหรับ มื้อนี้ก็ขอ ลาไปก่อนเลยครับ ขอขอบคุณแฟนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามนะครับจะ จังไดก็ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดทุกอย่างนะครับที่มันมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคลิปมันมีมาใหม่มันจะได้เด้งขึ้นนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย